โรงเรียนบ้านกุดจานยินดีต้อนรับ คณะกรรมการ นิเทศและติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านกุดจานตั้งอยู่ที่บ้านกุดจาน หมู่เจ็ด ตำบลแพทย์ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร บริหารงานโดย นายปัญญา พันเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดจาน ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านกุดจานมีครูผู้สอนทั้งหมด สิบเจ็ด คน และบุคลากรอื่น จำนวน สาม คน ข้อมูลนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านกุดจานมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน แบ่งออกดังนี้ ระดับปฐมวัย จำนวน ยี่สิบ คน ระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ห้าสิบสี่ คน ส่วนที่หนึ่ง ด้านการเตรียมความพร้อม และการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านกุดจานได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้สะอาดและร่มรื่น มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ จัดทำความสะอาดห้องเรียนอาคารเรียน จัดโต๊ะเก้าอี้ให้ครบตามจำนวนนักเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องพิเศษ ห้องน้ำ ห้องครัว พร้อมใช้งาน จัดเตรียมอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม เพียงพอสำหรับนักเรียน ด้านการจัดการศึกษา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐาน ดำเนินการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีแผนการจัดการชั้นเรียน แผนการสอน และตารางเรียนครบทุกชั้น ส่วนที่สอง การดำเนินการมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนได้มีการเตรียมแผนเผชิญเหตุของโรงเรียน มีการคัดกรอง วัดไข้ ให้กับคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาติดต่อราชการ พร้อมด้วยต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง มีจุดล้างมือ สบู่ พร้อมเจลล้างมือ ครบทุกอาคารเรียน และเพียงพอต่อการให้บริการ จัดโต๊ะ เก้าอี้ ของนักเรียน โรงอาหาร เพียงพอกับนักเรียน จัดระยะห่างตามที่กำหนด พร้อมทำสัญลักษณ์การเว้นระยะห่าง ทำความสะอาดจุดหรือบริเวณที่นักเรียนสัมผัสร่วมกันบ่อยๆ ส่วนที่สาม โครงการพาน้องกลับมาเรียน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการประชุมชี้แจงบุคลากรในโรงเรียน เกี่ยวกับการขับเคลื่อนกิจกรรมตามนโยบาย มีการจัดตั้งคณะดำเนินงานโครงการพาน้องกลับมาเรียน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา มีข้อมูลเด็กตกหล่นและออกกลางคัน มีการกำหนดนโยบายทางการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดโอกาส ความเสมอภาค ในการรับการศึกษาของนักเรียน มีการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนได้จัดตั้งวอลลุ่มพร้อมกำหนดรูปแบบ พาน้องกลับมาเรียนให้เหมาะสม และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ระบบช่วยเหลือนักเรียนที่สอดคล้องกับความถนัด และความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล ทางโรงเรียนบ้านกุดจานได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามนี้ หากท่านคณะกรรมการ นิเทศ ติดตาม ในการเปิดภาคเรียนในครั้งนี้ มีข้อเสนอแนะ ปรับปรุง แก้ไข และเพิ่มเติม ทางโรงเรียนจะนำไปปรับปรุง แก้ไขให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน ผู้รับบริการมากที่สุด ทางโรงเรียนบ้านกุดจานขอขอบพระคุณค่ะ